สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee เช่นเคยครับ วันนี้นะครับกลับมาสู่ช่วงเด็กนอกบอกเล่า EP ที่ 2 สำหรับ EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการ ตัดสินใจไปเรียนต่างประเทศ การเลือกเมือง เลือกประเทศ เลือกที่พักนะว่าเราควรที่จะมีวิธีการเลือกยังไงนะครับ ก็เหมือนกับเป็นฟิลเตอร์ที่ทำให้เราแบบ scope จากภาพใหญ่ให้มันเป็นภาพเล็กได้ ต่อมา EP ที่2เนี่ยจะเป็น EP ที่พูดถึงเรื่อง skill ภาษาแล้วนะครับ ว่าภาษาไม่ดีไปเรียนรอดไหม แล้วใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าจะพูดคล่อง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพูดคล่องเนี่ย เหมือนเจ้าของภาษาไหมนะครับ วันนี้หวังว่าจะมีคำตอบสำหรับผู้ฟังทุกท่าน แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณพลอยเหมือนเดิมนะครับเป็นพิธีกรที่มาคู่กับผมนะคือรายการเนี้ยก็จะเห็นเราสองคนเนี่ยประจำนะ
สวัสดีค่ะ
มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ตอนกับผมไปนะภาษาอังกฤษผมอะ ผมให้ตัวเอง15เต็ม100ผมสามารถที่จะแบบเหมือนเราไปเที่ยวอะถามทางได้พูดซื้อของต่อราคาได้เข้าไปร้านอาหารก็คือชี้นิ้วสั่งได้อะไรเงี้ยก่อนไปเนี่ย ผม ฝึกภาษาอังกฤษก็คือเราเตรียมตัวเราก็ไปลงคลาสเรียนตามพวก โรงเรียนสอนภาษาต่างๆชื่อดังก็คือลงไปหลายๆหลายแบรนด์เลยแล้วก็ มีฝึกภาษาจากการเล่นเกมดูหนังบ้างทำให้ผมมั่นใจว่าเราได้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ภาษาอังกฤษผมอะ โง่มากไม่รู้แกรมมาไม่รู้ที่มาที่ไปนะรู้แค่ว่าประโยคมันใช้แค่เพราะเราก๊อปปี้จากเพลงมาก๊อปปี้จากหนังมาทีนี้ของพลอยแหละครับเป็นยังไง
ของพลอยแย่คิดว่าน่าจะแย่กว่าพี่บิ๊กมากๆเลยเพราะว่าพลอยไม่รู้ประโยคจะพูดยังไงเลยด้วยซ้ำแล้วก็ grammar พลอยแย่มากเรียงประโยคไม่ได้ ไม่รู้ว่า verb ต้องเอามาไว้ตรงไหนเออแบบ
ก็คือพูดเป็นคำๆ
ใช่รู้เป็นคำๆว่าจะเอาอะไรอะไรเงี้ยเพราะ เรียงไม่สามารถเรียงประโยคได้หนึ่งประโยคแล้วก็ พลอยเตรียมตัวด้วยการไปโรงเรียนภาษาเพิ่มเติมเพราะว่าจะต้องสอบ TOEFL แต่ก็ fail เพราะว่า สอบไม่ผ่านคือเราเตรียมตัวปีหนึ่งเลยนะแต่เราก็ไม่ได้เก่งอะแล้วเหมือนกับเราต้องเรียนภาษาด้วยตนเองหมดเลยพอเราเรียนด้วยตัวเองเรารู้สึกว่ามันยากแล้วเราอยู่ที่ไทยไม่ค่อยได้ใช้กับใคร เราก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นเราเตรียมตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เลยต้องไปเรียนภาษาที่อเมริกา
ทีนี้เนี่ยการที่เราจะไปที่นู่นเนี่ยมันมีวิธีการไปอยู่หลักๆ2อันนะฮะอันแรกคือเราสอบ TOEFL นะฮะเพื่อที่เอาคะแนนไปยื่นกับอันที่2ก็คือเราเอาตัวเองไปอยู่ที่นู่นให้ได้ก่อน
อืม อือฮึ
แล้วก็ไปโรงเรียนภาษา
ใช่
ใช้ใบ certificate ของโรงเรียนภาษา
อือฮึ
หรือว่าค่อยไปสอบวัดอีกทีทีหลังนะครับก็จะมีอยู่หลักๆ2วิธี ซึ่งของผมกับพลอยจะเป็นวิธีที่ 2 คือเราไปก่อน
อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วไปสอบที่นู่น อย่างของผมอะมหาลัยที่ผม เรียนอะ มันมีสอบภาษาให้อยู่แล้วนะผมก็ไปสอบวัดกับมหาลัยที่ผมไปเรียนเลย เขาก็วัดระดับมา มันมีทั้งหมด4เลเวล ผมอยู่เลเวล2มีไปสอบวัดมา
พลอยเลเวล2เหมือนกัน มันมีทั้งหมด6เลเวล
6แต่อยู่2
ใช่
ของผม2แต่อยู่4เอ้ย
เออ
เอออยู่
สี่แต่อยู่สอง
งงละ <laughs> ก็เป็นเกณฑ์การวัดของแต่ละโรงเรียนนะฮะ
อืม
อย่างของผมเนี่ย2ก็คือแบบ พอได้อะไรเงี้ย คือไม่ได้เก่ง ทุกคนเข้าไปก็ต้องไปเรียนเทนใหม่อะ ตั้งแต่การเรียนประโยคเลย ก็คือก็ไปเรียนใหม่ ถามว่า ภาษาอังกฤษไม่ดีไปเรียนได้ไหม ไปได้นะไปได้
ไม่ได้
แต่ว่าเราต้องรู้นะว่าเราจะไปเรียนอะไรนะ ไม่ใช่ไปถึงปุ๊บเข้ามหาลัยเลย อันเนี้ย คงไม่ได้มหาลัยเขาไม่ให้แหละ
ไม่ได้
เขาก็จะมีเกณฑ์นะ คุณก็ต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำเขาก่อน
ใช่
นะ ก็คิดซะว่าบางคนไปก่อนก็ ไปเรียนด้วย ไปลองปรับตัวด้วย บางคนไปเนี่ยอาจจะไม่ชอบเมืองที่เราอยู่นะ
อือฮึ
ย้ายเมือง <laughs> บางคนถึงขั้นย้ายประเทศ บางคนไปเรียนแล้วก็3เดือน6เดือน
เป็นไปได้
เออ ไม่เหมาะกับเรา กลับประเทศก็มี
ก็มี
นะ ก็มีนะ ข้อเสียคือเปลืองตังค์
ใช่เปลืองตังค์
ใช้เวลาเยอะ
เพราะว่าเราต้องลงเรียนจบคอร์สเขาก่อน
ใช่
ถึงจะเรียนมหาลัยได้แล้วตอนที่เราเรียนจบคอร์สเนี่ยที่จริงมันก็การันตีแหละว่าเราเข้ามหาลัยได้แต่เราก็ต้องไปสอบ
แน่นอน
assessment test เขาอีกทีนึง เออเพราะว่าเราเข้ามหาลัยเนาะแต่ว่าพลอยกับพี่บิ๊กจะเรียนต่างกันของพลอยอะเรียนเข้ามปตรีดังนั้นเนี่ย ตอนสอบ assessment test พลอยต้องสอบภาษาอังกฤษเพื่อที่จะวัดระดับว่าตอนที่พลอยเข้าไปมหาลัยอะพลอยต้องเรียนภาษาอังกฤษเลเวลไหน แล้วก็ต้องสอบคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษเพื่อรู้ว่าตอนที่พลอยเข้าไปเรียนนะพลอยต้องเรียนคณิตศาสตร์เลเวลไหนเออมันก็ยาก
ของผมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น part ละกัน เป็น part speaking listening ซึ่งของผมพอเรียนจบ EP 4 ผม ไม่ผ่าน part listening ผมก็เลยต้องไปเรียน EP 5 ซึ่งเป็น EP 5 เป็น EP เสริมสำหรับคนที่ อ่อนด้านใดด้านหนึ่ง
อือฮึ
ผมก็ต้องไปเรียน 5 เสริม ซึ่ง part 5 เสริมเนี่ยก็จะเป็น part listening กับ speaking ผมก็เสียเวลาไปอีกเทอมหนึ่ง
ของพลอยตอนที่พลอยไปเริ่มเรียนภาษาที่นู่นเขาให้พลอยอ่านหนังสือนิทานเด็กแบบเล่มเล็กๆเลยอะคำศัพท์มันก็จะไม่ได้ยากมากเออเพื่อให้เรารู้ประโยคว่าเราต้องพูดประมาณไหนเป็นการเล่าเรื่องมากกว่าว่ามันมีรูปวาดใช่ไหมแล้วมันก็จะมีคำเขียนก็เราก็จะได้แบบจินตนาการไปได้ว่าอ๋อเขาเขียนแบบนี้เขาพูดแบบนี้แปลว่า เขาอยู่ในสถานการณ์นี้
ก็คือเป็นเริ่มเหมือนเด็กเลยแหละ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามหาลัย ก็จะอีกเลเวลหนึ่งเออมหาลัยเขาจะเน้นให้เขียน essay เทอมหนึ่งเขียน essay เยอะมาก
กลับกันอะตอนเรียนภาษาก็เฮ้ยสนุกสนุกพอมหาลัยปุ๊บโอ้มันจะตึงไปหมดเลย
ใช่
<laughs> นะเราก็ต้องปรับตัวเอา
ใช่
พูดคล่อง อย่างเงี้ยผมขอแบ่งออกเป็น2 part แล้วกันคล่องอันแรกคือ การใช้ชีวิตประจำวันของผมใช้เวลาประมาณ3เดือน รู้สึกว่า คล่องแล้วใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าต้องบอกช่วงแรกที่ผมไป ผมขี้กลัวผมเป็นคนที่ panic ผมก็จะไปสั่งอาหารก็ไปสั่งพวกร้านแมคโดนัลล์หรือเป็นร้านที่มันมีรูปแล้วเราก็ชี้สั่ง ก็คือจะไม่ค่อยได้ต้องใช้ skill อะไรมากจนแบบเลย3เดือนแล้วอะผมถึงกล้าไปนั่งสั่งร้านแบบพวกร้านอาหารที่เขามีบ่อยมาบริการอะแล้วเราก็ต้องเปิดเมนูแล้วก็พูดเขาก็จะถามถามแล้วก็เหมือนกับโต้ตอบกันอะไรเงี้ยแรกๆผมก็ไม่กล้าไปเองอะผมก็มีเพื่อนแหละมันก็พาผมไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกับเขาแล้วก็
อืม
มันก็คอยสอนเราคอยบอกเรา
ของพลอยที่จริงก็น่าจะใกล้เคียงกับ
เรื่องการใช้ชีวิต
พี่บิ๊กก็คือช่วงพลอยมีปัญหาเรื่องการสั่งอาหารเพราะว่าพลอยอยู่กับป้าใช่ไหมเออเวลาสั่งอาหารป้าเขาก็จะเป็นคนสั่งให้ช่วงแรกๆ
ก็คือเรียนรู้จากป้า
ใช่ใช่ก็จะจำจากป้าเขาเราก็ใกล้ชิดกับป้าเนาะป้าเขาพูดสั่งว่าอะไรเราก็จะจำคำนั้นอะเหมือนลูกจำแม่อะไรอย่างเงี้ยว่าเออแม่พูดอย่างนี้เราก็เรียนแบบตามว่าเออครั้งหน้าเราไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเราไปสั่งเองเราก็จะสั่งเป็น
มันมีตัวอย่าง
pattern เดียวกับป้าถ้าเกิดสมมติว่าเขาตอบมาแบบนี้ เราจะต้องตอบกลับไปแบบไหนอะไรแต่ว่าถ้าพูดถึงพูดคล่องเลยอะไรอย่างเงี้ยพลอยว่าที่จริงน่าจะมากกว่า3เดือนด้วยซ้ำเพราะว่าตอนที่พลอยไปเรียนที่สถาบันสอนภาษาแห่งหนึ่ง พลอยพูดไม่ได้เลยแต่ว่าก็มีเพื่อนพูดว่าฉันฟังเธอยากมากเลยเธอพูดไม่เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องเราก็รู้สึกเสีย self แล้วเราก็ไม่พูดอยู่ประมาณเดือนหรือ2เดือนเลยด้วยซ้ำ
อันนี้เราพูดคล่องในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน
อือหือ
นะฮะแต่ถ้ามองในเรื่องของการ เรียนล่ะการเรียนในคลาสเนี่ยผมรู้สึกว่าที่ผมพูดคล่องหมายถึงว่าเวลาเราไป present project กับอาจารย์หน้าห้องเนี้ยผมก็ปาไปประมาณ
อืม
ปีหนึ่งถามว่าช้าไหมบางคนจะบอกว่าช้านะแล้วแต่คนมองนะแต่ผมก็รู้สึกว่าก็ช้านะถามว่าทำไมถึงช้าเพราะว่า
อืม
เหมือนกับผมว่ามันมีแบบเหมือนกับเป็นความฝังใจอะ เวลาเราแบบ panic นะครับผมจะพูดภาษาอังกฤษติดอ่างแล้วพอเราติดอ่างแล้วยิ่ง ไปเรียนคลาสบางคลาสที่ไปเจอเพื่อนคนไทยอยู่ในคลาสด้วยเราก็จะยิ่ง panic เพราะว่าเราเคยโดนเพื่อนคนไทยเนี่ยเขาก็ตำหนิเราว่าภาษาอังกฤษมึงทำไมห่วยวะไม่ดีวะอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้เรากลัวแบบพอเข้าปุ๊บแล้วเจอคนไทยในห้องเราก็จะแบบ panic ทำให้ผมไม่ค่อยกล้าพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าคนไทยเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกอะ <laughs> แต่ว่าตอนที่ผมไปอยู่แล้วแบบว่ามีญาติมาเที่ยวพ่อแม่มาเที่ยวผมพาเขาไปเที่ยวได้ไปอะไรได้ คนภายนอกที่เขาไม่ได้คุกคีผมเขากลับมองว่าเราพูดคล่องกันนี่หว่าก็คือผ่านประมาณปีหนึ่งเพราะว่าตอนที่พ่อแม่ผมมาเที่ยว
อื
แล้วผมก็
ม
อ๋อเขาพูดว่าเราพูดคล่อง
ของพลอยถ้าจะพูดถึงว่าพูดคล่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพลอยว่าพลอยนี่ใช้เวลานานมากพลอยว่าประมาณ4 ปีก็คือตอน ตอนจบอะตอนที่ต้องไป present thesis เนี่ยนะ
อืม
คิดว่าแบบ
ไฟบังคับ
นั่นคือคิดว่าอันนั้นอะคือเป็นการที่เริ่มพูดคล่องแล้วเหตุผลที่พลอยบอกอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นเวลาพลอย present งานพลอยก็ต้องเขียนใส่กระดาษมันจะเรียกว่า flash card ใช่ไหมมันจะเป็นกระดาษสีขาวๆเราก็เขียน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 แล้วเราก็อ่านตามนั้นเลยแต่ถ้าเกิดแบบตอนปีสี่อะคือแน่นอนเรา
อืม
present thesis มันน่าจะต้องมีถามตอบอธิบายไอเดีย thesis เราให้ได้ดังนั้นเนี่ย ตอนนั้นมันต้องเป็น skill ที่แบบโต้ตอบแล้วก็ express ไอเดีย ได้ด้วยก็เลยคิดว่าตอนนั้นแหละตอนปีสี่นั่นแหละ present ได้แบบด้นสดแบบไม่ต้องมี flash card แล้ว
ตัวผมนะไม่เหมือน นะครับ
ของพลอยก็ไม่เหมือน
คล่องเหมือนเจ้าของภาษาไหมเอาจากพวกยูทูบเบอร์ฝรั่งเป็นเกณฑ์ก็ไม่ได้ขนาดนั้นยังมีหยุดนึกบ้างอะไรบ้างแต่ผมมองว่าถ้าเต็มร้อยอ่ะผมได้อยู่ประมาณ 75%
โหเยอะนะ
นะ 75% ก็คือแบบความคล่องนะคือจะบอกว่าไอ้ความคล่องไม่คล่องเนี่ยมันพัฒนากันได้
ใช่
มันอยู่ที่ว่าเราใช้เวลากับมันเท่าไหร่
อือฮึ
บางคนในภาษาอังกฤษเขาก่อนไปเขาแย่กว่าผมอีกแต่เขาไปเนี่ยเขาพยายามที่จะคลุกคลีกับเพื่อนต่างชาติไปอยู่กับฝรั่งไปเข้ากับสังคมฝรั่ง
ใช่
roommate ฝรั่งเขาก็จะแบบว่าใช้ภาษาอังกฤษเต็มที่นึกภาพตื่นนอนตั้งแต่เช้ายันเข้านอนนะเขาก็
อือฮึ
คลุกคลีกับเพื่อน hang out ก็อยู่กับกลุ่มนั้นนะ ฉะนั้นนะภาษาอังกฤษเขาก็จะ ไปได้ค่อนข้างเร็ว
อือฮึ
อย่างของผมผม จะจับกลุ่มกับเพื่อนเอเชียที่เป็นเด็กอินเตอร์ด้วยกันแล้วก็จะมีเพื่อนคนไทยบ้างอยู่เพื่อนคนไทยแน่นอนเราไม่พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วเราพูดไทยนะครับแต่เราอยู่กับเพื่อนเอเชียเนี่ยเราก็พูดภาษาอังกฤษถามว่าทำไมผมไม่ไปกับเพื่อนอเมริกันผมเคยไปแล้วผมรู้สึกว่ามันมีแค่บางอย่างที่เป็นช่องว่างเช่นความชอบไลฟ์สไตล์ต่างๆคุยเรื่องบาสเกตบอลกันเบสบอลกันแต่เราไม่ได้ดูเราไม่ติดตามเราก็ไม่จะคุยอะไรกับเขา
อือฮึ ของพลอยอ่ะมันจะแบ่งเป็น4ปีเนาะพลอยไปเรียน4ปี2ปีแรกเนี่ยพลอยจะคบกับเพื่อนที่เป็นคนจีนเป็น ESL เพราะว่าเป็นกลุ่มที่พลอยแบบเรียนภาษาด้วยกันแล้วก็เข้ามหาลัยพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะสนิทกันแล้ว2ปีหลังเนี่ยพลอยจะไปสนิทกับเพื่อนอเมริกัน Asian American เพราะว่าเราเริ่มมีคณะละเราเริ่มเลือกสายเรียนแล้วแล้วเราต้องทำงานกลุ่มเรามีลงคลาสเรียนด้วยกันแทบจะทุกเทอมพลอยก็จะมีเพื่อนกลุ่มที่เป็น อเมริกัน Asian ค่อนข้างเยอะแล้วพลอยก็ hang out จากกับพวกนี้ใช่ไหมคะช่วงหลังๆพลอยจะเริ่มรู้สึกว่าพลอยเริ่มพูดคล่องเพราะว่าพลอย hang out กับกลุ่มอเมริกัน Asian นี่แหละก็ดีนะคะเพราะว่าเขาจะแบบกินอะไรเหมือนเราเขากินชานมไข่มุกแต่ถ้าเป็นคนอเมริกันเห็นเรากินชานมไข่มุกเขาก็จะแบบ
ใช่
ยูกินไม่ได้ไงไม่ติดคอเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดังนั้นเนี่ยผมสรุปเลยว่าเรื่องภาษาที่ว่าจะพูดคล่องเหมือนเจ้าของภาษาไหมสำเนียง accent ได้ไหมเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นปัจจัยเสริมนะตอนเราไปอยู่นู่นว่าเราใช้เวลากับมันเท่าไหร่บางคนไปอยู่ที่นู่นเนี่ย6 เดือนเขาคล่องแล้วนะครับเพราะว่าชั่วโมงการใช้ภาษาเขาอาจจะเยอะกว่าดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าใครที่มีโอกาสได้ไปเนี่ยคุณก็ลองหา way ในการ improve skill ภาษาเราแล้วกันว่าคุณอยากได้ภาษาระดับไหนทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแต่ถ้าผมกับพลอยสรุปเนี่ยสองคนเราสรุปว่า
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะครับ
หมายถึงว่าตัวพลอยเองไม่เหมือน <laughs> คนอื่น
ใช่ไม่เหมือน
อาจจะเหมือนก็ได้
คุณอาจจะเหมือนก็ได้นะครับเรา เอาจากประสบการณ์เราไม่เหมือน 100% สรุปว่าก่อนไปเนี่ยให้เราเตรียมตัวประมาณหนึ่งเอาให้พอใช้ชีวิตได้พอไปอยู่นู่นปั๊บพยายามใช้หาชั่วโมงการใช้ให้มากใช้ไปอย่าไปกลัวนะครับกล้าใช้ไปเลยลองผิดลองถูกอย่าไปกดดันตัวเองสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับแล้วชอบคลิปของผมกับพลอยนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และกด Subscribe กับช่อง Bikbenlee นะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับ EP หน้าเราจะขอเข้าสู่ช่วงของการขอวีซ่าและขอวีซ่าไปเรียนขอวีซ่าไปเที่ยว นะครับแล้วก็ จะมีเรื่องของการยื่นเรื่อง เข้า apply กับทางมหาลัยนะครับซึ่งผมก็จะมีมาแชร์ประสบการณ์ของผมว่าทำยังไงนะครับสำหรับ EP นี้ ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Yes.